สวัสดีครับสวัสดีครับนี่นะครับมานะครับมาดูเตาคนบ้านี้ผมจะเปิดกล่องให้ดู นี่นะครับเปิดกล่องเลยว่ามีอะไรบ้างในกล่อง ลูกค้าสั่งไปได้อะไรบ้าง ช่วยหน่อยแขนแค่นู้น ลูกค้าจะได้อะไรบ้างในกล่องหนึ่ง จานรองแก๊สนะครับจานแก๊ส ยกขึ้นมาดิ ชุดพัดลมยกเตาขึ้นมา ครับเอา เตานะครับประกอบเลยใช่ไหม ขั้นแรก ก๊อกที่ได้ไปหมุนใส่เลยครับ หมุนก๊อกใส่นะ ถ่ายกว้างๆได้เลยกิ๊ก ไม่ต้องแคบมาก อันนี้จานรอง ใส่ตรงนี้ ประกอบชุดเสียบสายยาง ถ้ามันยาวไปก็ตัดทิ้งหน่อยนะครับตัดหน่อย ตัดประมาณนี้ใช่ไหม นั่นแหละ ถ้าสายยางได้ยาวไปก็ตัดหน่อยแล้วก็ใส่กับก๊อก อันนี้ชุดพัดลม พัดลมนะครับอันนี้คือจะได้ไป3ชิ้น นี่ชุดพัดลม อันนี้ตัวเร่งความแรงตัวเร่ง
ตกหายไปไหนแล้ววะ
ประกอบเลยใช่ไหม นี่ก็ใส่เลย เขียงใส่พัดลมเลย เดี๋ยวจะมาดูวิธีจุด ดูหม้อเดือดไหมเปิดดูเปิดฝาหม้อ นี่ดูให้ดูทางนี้ก่อนตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเขาว่าเราไม่ได้จุดให้ดูจริง เติมน้ำมันเลยใช่ไหมเติมใส่ถังนี้เลย มองเห็นไหมอย่าบังแสง ไปบังกล้องเขาอีก อ้าวหกหมดแล้ว ใส่อีกแข็ง น้ำมันหนึ่งถังนี่นะครับประมาณ1 ลิตรจะจุดไฟได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงแบบเปิดสุดๆแรงๆเลยนะครับ น้ำมันนี่คือน้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันพืชน้ำมันหมูได้หมด น้ำมันพืชเก่าได้หมดเทตรงนี้สักหน่อยนึง เราเสียบปลั๊กตัวนี้เร่งความแรงของไฟได้ วิธีจุดใช้ทิชชู่เอาน้ำมันออก ทิชชู่โยนลงไปเลย ใส่ไปเลยประมาณ 4-5 แผ่น ขอไม้หน่อยมีไม้ไหมไม้แย่ๆหน่อยนะครับให้ทิชชู่มัน เปียกน้ำมันนิดนึง ไฟแช็ก เสียงจุดเลย นะครับแล้วก็ให้ทิชชู่มันเปียกน้ำมันนิดนึง โดดแล้วเปิดพัดลมครับ นี่นะครับคือวิธีจุดไฟ เดี๋ยวเขาจะติดเปิดก๊อกยังเปิดก๊อก น้ำมันมันจะไหลจากนี่นะครับเข้าไปในเตา เปิดเบาๆ เนี่ยเปิดคือเปิดตรงนี้นะครับคือทางตรงอย่างนี้นะ ที่คือเปิด แล้วน้ำมันจะไหลเข้าไปในนี้ เอาเติมน้ำมันใส่นี้ไว้ พอ เอาละครับ โหหยดหมดแล้ว ตอนเทน้ำมันระวังนิดนึง น้ำมันจะไหลเข้าไปในนี้ลมจะอยู่ตรงนี้ ลมก็จะขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวนี้มันยังติดไม่ดีเดี๋ยวรอมันติดดีๆก่อนถ้ามันติดดีๆมันจะเป็นไฟสีฟ้าพุ่งขึ้นมาเลยดูตูเตานี้นี่ผมจุดไว้ให้ดูแล้ว ถ่ายไกลๆไว้หน่อยถ่ายไกลๆไว้หน่อย อันนี้จะต้มไก่ ดูน้ำเดือดเฮ้ยเสียงขอโทรศัพท์ส่องไฟหน่อย ส่องดูดิเดือด อันนี้นี่อันนี้จุดใหม่ๆเลยใช้ทิชชู่เลยจุดเข้าไปไฟจะติดแบบนี้นะครับไฟต้องติดมองเห็นไหม โน่นส่องน้ำเดือด อ้าวอันนี้แม่ครัวนะอันนี้จะต้มไก่
ใส่ลงเลยป่ะ
ใส่ไก่เลย เทเลยไหม
โอเคเอาทีละอันเอาทีละอันค่ะ
จะหกไหมหม้อ
มันจะเดือด
ดูเตานี้ด้วยดูเตานี้ด้วย
นี่อันนี้ไก่
ส่องไกลๆ อันนี้เมื่อกี้ลดไฟไว้ อย่าจี้มากเดี๋ยวเขาว่าทางนี้ไม่เห็น บางทีที่ผมบอกให้ไกลๆเนี่ยบางทีมีคนด่าเนาะว่าเฮ้ยแอบเอานู่นมาใส่แอบเอานี่มาใส่ มีคำถามเนี่ยถามผมมาเต็มเลยนี่ ราคาเดี๋ยวบอกก่อนเดี๋ยวบอกว่าไม่บอกราคา1ชุด 2,280 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง2ชุดขึ้นไปชุดละ 2,080 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง3ชุดขึ้นไปชุดละ 1,880 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางชุดละนะ1ชุดชุดละ 2,280 เดี๋ยวว่าผมไม่บอกส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเก็บเงินหน้าบ้าน นี่ไฟลุกแล้วกระทะเดี๋ยวให้แม่ครัว เดี๋ยววันนี้ เดี๋ยวนั่งตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะผัดให้ดูนะครับ ผัด หมูป่าไหนขอดูหมูป่าหน่อย นี่คำถามเขาเขียนมาเต็มเลยใครอยากถามอะไร นะครับ คำถามแรกราคาเท่าไหร่เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว 2,280 ส่งฟรีถ้าซื้อ3ชุดขึ้นไป 1,880 บาทส่งฟรีชุดละนะชุดละ คำถามต่อไปพัดลมกินไฟมากไหมพัดลมอันนี้เป็นพัดลม12โวลต์กินไฟวันหนึ่งไม่เกิน3บาทบอกเลยไม่ถึง1บาทไม่เกิน3บาทแน่นอนอย่างตู้เย็นคุณเนี่ยกินไฟยังวันหนึ่งก็แค่5บาทอันนี้ประหยัดไฟกว่าตู้เย็นเยอะ ไม่กินไฟ เปิดทั้งวันทั้งคืน24ชั่วโมงเลยกินไม่ถึง1บาท นะ ปรับแรงปรับเบาได้ไหมปรับได้ปรับตรงไหนดูนี่ นี่อย่าดูที่ไฟดูที่ไฟเดี๋ยวปรับให้ดู นี่ปรับไฟ นี่นะ ปรับอยากแรงอยากเบา เดี๋ยวอันนี้ น้ำมันมันไม่ขอบ มันเทน้ำมันโดนจานไง เดี๋ยวให้มันไหม้ให้หมดก่อน ไฟต้องเป็นสีฟ้านะครับหม้อจะไม่ดำ ถ้าไฟเป็นสีส้มหม้อมันจะดำนะ ต้องให้เนี่ยไอเนี่ยมันน้ำมันมันเข้ามาโดนจานเนี่ย มันไม่หายไหม้ง่ายเถียง
เอาลงก่อนเลย
เทมา เฮ้ยร้อน
ตั้ง
อ่ะ
ตั้งไว้
เดี๋ยวไม่ได้ กดไอ